สวัสดีครับ เรามาดู ร้านห่อหมกยี่สิบบาทกันนะครับ
ไม่ได้แล้วว่ะเดี๋ยวรอ
ลูกค้าก็ต้องยืนรอแล้วก็จองคิวไว้เลยนะครับดูสมุดที่น้องนะครับ
พี่ชื่ออะไรนะ พี่เปิ้ลเอามาอะไร อะไร สี่สิบบาทจ้า
นึ่งขึ้นไม่ทันนะครับห่อหมกยี่สิบบาท ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ โอ้ นี่ลูกค้าซื้อไปขาย อันนี้ซื้อไปทำอะไรครับ ไปขาย อยู่ที่ไหนครับ เพชรบุรี ลูกค้าจากเพชรบุรีนะเนี่ย ลูกค้าเยอะมากเลยนะครับนี่ อันนี้เรา เอ่อเราพาดูตรงนี้หรือยังครับ
เย็นๆเลย
คือร้าน หมูแผ่นคนก็ลุมเยอะนะครับเนี่ยหมูแผ่นคนซื้อเยอะซื้อดีจริงๆเลย นี่นะครับ ขนมตาลก็นึ่งไม่ทันนะครับ ทอดมันก็ทอดไม่ทัน ห่อหมก ก็ห่อไม่ทันนะครับนึ่งไม่ทันเหมือนกัน
ห่อหมกไหมคะสั่งไว้ได้ค่ะเหลืออีกเจ็ดนาทีค่ะ
ของก็เยอะนะครับของเยอะแล้วก็ เอ่อ ลูกค้าก็เยอะแล้วก็ แม่ค้าจะทำกันไม่ค่อยทันแล้วนะครับ
ดูก่อนได้ค่ะมาสามชุดร้อยเลยค่ะ
นี่ แกงเขียวหวานไก่ อันนี้เป็นปลากาย
กายค่ะ
รับรองครับร้านนี้อร่อยชิมแล้ว สามสามสิบห้าบาทนี่โอ้ได้เยอะมากครับ ร้านร้านขนมจีนนะครับ ร้านขนมจีนแกงเขียวหวานนะครับใครมาต้องลองนะครับเนี่ยอร่อยจริงครับอร่อยจริง
ก่อนได้นะคะ
มีอันนี้ด้วยเอ่ออันนี้อะไรยำปลาดุกฟู
ค่ะเนื้อปลาล้วนเลยค่ะแยกเครื่องแบบนี้ให้หมดเลย
อันนี้ชุดเท่าไหร่ครับ
ชุดละห้าสิบบาท
ห้าสิบ
ไม่ใช่ค่ะไม่ได้ผสมแป้งไม่ได้ผสมไข่นะคะ
เนื้อปลาล้วนๆนะครับไม่ได้ผสมแป้งนะครับ
อันนี้ไก่อันนี้ปลากายค่ะ
นี่มาร้าน ขาหมูเยอรมัน
โอเคนะคะ
อืมน่าทานมากครับ ดูลูกค้ายืนรอเต็มหมดแล้วเนี่ย ขายดิบขายดีครับขาหมู ร้านเค้กนู้นนะครับร้านเค้กเอ่อราชบุรีนะครับร้านเค้กหน้าทะลัก ขายหมด ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะครับ ขายไวมากวันละ สองพัน กว่าชิ้น นะครับ ทุเรียนนะครับทุเรียนทุเรียนเจมดนะครับก็ มีคนลุมอีกแล้วนะครับทุเรียนเจมด ในชั้นนี้หมดไปเป็นแถวแล้วนะครับ
ดิบนะคะดิบ
เจมดขายไม่ทันแล้ว ดูลูกค้ายืน ยืนเป็นแถวเลย ใครอยากกินนะครับใครอยากกินทุเรียนก็มา ที่ร้านเจมดได้ทุกวันนะครับ ยกเว้นวันจันทร์นะครับ มีขายทุกวัน ของดอง ของดองก็ของเจมดนะครับนี่
ผลไม้แช่อิ่มเลยจ้า
เยอะมีทุกอย่างนะครับเยอะ
นายแน่แล้ว นายแน่ในกินเผ็ดอ่ะ ผลไม้แช่อิ่มเลยจ้าแวะมาชิมก่อนได้เลยจ้า
หมูกรอบครับหมูกรอบ เราไปดูพี่ป่องกันนะครับพี่ป่องนั่ง ทำอะไรไม่ยอมขายปลาช่อนแดดเดียวนะครับ อันนี้ร้านมีแห้งคลุกซอสนะครับเปลี่ยนเป็นไก่ตุ๋นซอสนะครับ ที่ เอฟ เอฟ ที่ที่ เอฟ ซี ถามนะครับว่าเอ่อร้าน มีแห้งคลุกซอสไปไหนนะครับ ทางร้านได้เปลี่ยนมาแล้วนะครับ ร้านสเต็กก็ยังอยู่นะครับ
มันสลิดกับปลาช่อนนะแกปลาช่อนมันร้อยแปดสิบสลิดสองร้อยตัวอย่างใหญ่ อย่างละโลเหรอ ใหญ่มันจะเอาแค่ไหน
ร้านนี้ฮิตไม่หยุดนะครับ
ได้เลยนะครับสิบบาทถูกไหมเลย
ทอดมันกุ้ง
แถมหนึ่งเลยครับเรื่องดูกันก่อนได้เลยนะครับ
ทำเท่าไหร่ก็ทำไม่ทันนะครับ ทำไม่ทันลูกค้าเลย
มายังมาโทรว่าเดี๋ยวนี้นะที่ต่อที่กันจะเห็นยังมาโทรมาเลย เออเข้า
โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอไว้ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ